สวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการตามตะวันช่วง มหิดล นัมเบอร์วันนะคะ วันนี้พบกับดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นันทิดาจันทรางศุ สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโครงการวิจัย ซึ่งเป็นประเด็นของการสอนพหุวัฒนธรรมดนตรีเพื่อพัฒนาพลเมืองโลกนะคะ งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากสภาวิจัยแห่งชาติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะคะ เรื่องการสร้างหลักสูตรดนตรีโลกออนไลน์สำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับเด็กไทย ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงบริบทการสอนดนตรีศึกษาสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันเยาวชนไทย ผู้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานจะต้องผ่านการเรียนวิชาดนตรีนะคะ เนื่องจากเป็นวิชาที่ปรากฏอยู่ในหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 สาระนะคะ สาระที่ 1 ทัศนศิลป์ สาระที่ 2 ดนตรี และสาระที่ 3 นาฏศิลป์ค่ะ ในส่วนของวิชาดนตรี โรงเรียนระดับประถมศึกษาส่วนใหญ่ ครูผู้สอนจะจัดแบ่งเนื้อหาการเรียนการสอนให้นักเรียน ได้ศึกษาทั้งดนตรีไทย ดนตรีตะวันตก และดนตรีพื้นบ้าน หรือดนตรีประเภทต่างๆ เท่าที่แต่ละโรงเรียนจะมีความพร้อม รวมทั้งสื่อการสอน เครื่องดนตรี และขึ้นอยู่กับอัตรากำลังในการบรรจุครูของกลุ่มสาระของโรงเรียนนั้นๆ ซึ่ง บางโรงเรียนนะคะ ไม่สามารถบรรจุครูเฉพาะ ให้ครบทั้ง3สาขาได้ อันนี้เป็นปัญหาความไม่เสมอภาคทางการศึกษา ที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง สืบเนื่องมาจากข้อจำกัดหลายๆด้าน ทั้งในเชิงระบบเองและเชิงนโยบายของประเทศนะคะ ถึงแม้ว่างานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้มุ่งแก้ปัญหาดังที่กล่าวมา แต่โครงการวิจัยก็มีความพยายามและความท้าทายที่จะออกแบบการเรียนการสอนดนตรี ภายใต้ข้อจำกัดของบริบทและสังคม โครงสร้างของการศึกษาไทย ที่ยังไม่ขยับตัวไปพร้อมกับแวดวงวิชาการดนตรีศึกษาทั่วโลก โครงการวิจัยนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายแนวคิด แนวทาง และจุดประสงค์ และเป็นการจุดประกายการพัฒนาการเรียนการสอนของครูให้มีมาตรฐานระดับสากล โดยสอดแทรกแนวคิดพหุวัฒนธรรมดนตรีศึกษา อย่างยืดหยุ่นและบูรณาการเข้ากับอุดมการณ์ของรัฐและโครงสร้างการจัดการศึกษาไทยเท่าที่จะสามารถทำได้ภายใต้เงื่อนไขตามที่กล่าวมาค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันและบริบทการจัดการศึกษาดนตรีขั้นพื้นฐานนั้น ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ หากวิเคราะห์รายละเอียดในแบบเรียนและวิธีการสอน พบปัญหาอยู่มากที่ทำให้การจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีในปัจจุบัน ไม่ตอบโจทย์เป้าหมายการจัดการศึกษาดนตรีในระดับขั้นพื้นฐานอย่างที่ควรจะเป็น และไม่ตอบโจทย์การปฏิรูปการศึกษา การพัฒนาผู้เรียนในบริบทโลกร่วมสมัย อาทิ นโยบายการจัดการศึกษาดนตรีของสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งประเทศในแถบเอเชียด้วยกันนะคะ เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย สิงคโปร์ ซึ่งปรับเปลี่ยนปรัชญาการสอนดนตรีศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยแนวคิดทางสังคมวัฒนธรรมกันมาแล้ว และนำแนวทางการสอนแบบพหุวัฒนธรรมดนตรี เข้ามาใช้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนมากกว่า 5 ทศวรรษแล้วค่ะ เขามีตั้งแต่ระดับนโยบายการพัฒนาหลักสูตรแกนกลาง รวมทั้งมีการผลิตเอกสารตำราแบบเรียนที่ผลิตขึ้นมาเองของแต่ละประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนต่อมาความสำคัญของการสอนพหุวัฒนธรรมดนตรีหรือพหุวัฒนธรรมศึกษานะคะ แนวคิดนี้อาจจะหมายรวมถึงการสอนดนตรีโลกเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ แนวคิดนี้ถูกนำมาใช้ในการปฏิรูปการสอนดนตรี เพื่อเตรียมเยาวชนให้มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตให้เป็นพลเมืองโลก มีทักษะในการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของประเทศต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าเด็กจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ตาม สามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมที่แตกต่างได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งมีความเข้าใจผู้อื่นนะคะ มีความเข้าใจความแตกต่างหลากหลาย มีทักษะทางสังคมและการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นทักษะสำคัญที่เป็นคุณสมบัติที่จะต้องสร้างให้เกิดกับเยาวชนในยุคปัจจุบัน การนำวัฒนธรรมดนตรีที่หลากหลายจากทั่วโลกเข้ามาสู่ห้องเรียนมีหลายแบบนะคะ จะทำอย่างบูรณาการก็ได้ทั้งในทางทฤษฎีดนตรีและการปฏิบัติเครื่องดนตรี ซึ่งหมายรวมถึงการพัฒนาภูมิการดนตรีด้วยค่ะ หรือที่เราเรียกว่า musicianship นะคะ โดยมีการพิจารณาว่าจะสามารถนำความหลากหลายดนตรีเหล่านี้นะคะ เข้าไปอยู่ในหลักสูตรการสอนได้อย่างไร โดยที่ยังให้ความเคารพในวัฒนธรรมดนตรีดั้งเดิมของตนเอง หรือจะเป็นวัฒนธรรมดนตรี ตามบริบทของโรงเรียน รัฐ เชื้อชาติ และดนตรีอื่นๆ ที่นำมาใช้ในห้องเรียนนะคะ ได้อย่างเหมาะสม ทั้งนี้ทิศทางการจัดการเรียนการสอนดนตรีขั้นพื้นฐานของนานาชาติ ต่างให้ความสำคัญนะคะ กับการเรียนการสอนที่ตอบสนองในศตวรรษที่ 21 ในบางประเด็นนะคะ วิชาดนตรีสามารถช่วยสร้างให้เกิดได้จากกระบวนการเรียนรู้ เช่น ในเรื่องของทักษะทางวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ การปรับตัวเข้ากับสังคมนะคะ วิชาดนตรีสามารถช่วยได้หมดเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสมรรถนะการอยู่ร่วมกันในสังคมโลก ในมิติของดนตรีศึกษานั้น การเรียนรู้ดนตรีมีส่วนสำคัญในการช่วยพัฒนาเด็กให้อย่างสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าคุณค่าของดนตรีที่ดีเนี่ยมีส่วนอย่างยิ่งในการเสริมศักยภาพหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านร่างกาย ด้านโสตประสาท ด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจความหมายของพหุวัฒนธรรมดนตรีกันนะคะ แนวคิดพหุวัฒนธรรมดนตรีศึกษาเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยบริบททางสังคมวัฒนธรรมที่มีการรวมกันนะคะจากคนหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม บทบาทของดนตรี และการสอนพหุวัฒนธรรมดนตรีศึกษาจึงสำคัญ คือการนำเอาดนตรีไปใช้ในการเรียนการสอน โดยมุ่งหวังว่าเมื่อผู้เรียนผ่านกระบวนการเรียนการสอนดนตรีแบบพหุวัฒนธรรมไปแล้วนั้น จะเป็นผู้ที่เปิดกว้างทางวัฒนธรรม เข้าใจยอมรับดนตรีที่แตกต่างไปจากที่ตนเองคุ้นเคย เข้าใจว่ามนุษยชาติมีดนตรีที่แตกต่างหลากหลาย งานดนตรีมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีวัฒนธรรม มีคุณค่าเท่าเทียมกันนะคะ และจะสามารถปูพื้นฐานให้เด็กเติบโตเป็นผู้ฟังที่รับรู้ เข้าใจดนตรีได้ในหลายๆประเภท ไม่มีความคิดคับแคบ และสามารถหาความสุขได้จากดนตรีที่หลากหลายนะคะ ทั้งนี้บทบาทของดนตรีศึกษานะคะ นอกจากเน้นเรื่องของสุนทรียศาสตร์แล้ว ยังเน้นในเรื่องของทักษะดนตรีด้วย เป้าหมายของการสอนดนตรีเปลี่ยนไปนะคะ โดยเฉพาะวิชาดนตรีในการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั่วโลก ในห้องเรียนอย่างสหรัฐอเมริกาที่ประกอบด้วยกลุ่มชนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรม เริ่มส่งผลให้เห็นการเรียกร้องในการสอนดนตรีของกลุ่มชนเหล่านั้นนะคะ ไม่ใช่สอนเฉพาะดนตรีของชนผิวขาวนะคะ เพื่อที่จะให้เยาวชนเหล่านี้ได้เรียนรู้รากเหง้าทางวัฒนธรรมดนตรีของตนเอง และเยาวชนของอเมริกาก็จะได้เรียนรู้ข้ามวัฒนธรรมอื่นๆไปพร้อมกันด้วย ส่งผลให้เกิดการจัดการเรียนการสอนดนตรีด้วยปรัชญาและแนวคิดทางสังคมวัฒนธรรม จากเดิมที่เน้นปรัชญาทางสุนทรียศาสตร์เพียงอย่างเดียว ในสหรัฐอเมริกาได้เกิดสมาคมนักมนุษยวิทยาดนตรีที่ทำงานขับเคลื่อนแนวคิดปรัชญาและมุมมองเกี่ยวกับการสอนดนตรีร่วมกันกับนักดนตรีศึกษา ซึ่งเชื่อว่าดนตรีของคนผิวขาวของตะวันตกไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่เพียงผู้เดียวดนตรีของวัฒนธรรมอื่นๆก็มีความเท่าเทียมดนตรีทุกวัฒนธรรมก็มีค่า นะคะดนตรีของทุกกลุ่มคนก็มีคุณค่าเท่าเทียมกัน จะเห็นได้ว่าแนวคิดนี้นะคะเมื่อนำมาจัดการเรียนการศึกษาแล้วเนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐานนะคะจากการเปลี่ยนแปลงความคิดในเชิงปรัชญาการสอนดนตรีรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมส่งผลให้นิยามความหมายของคำที่มีความชัดเจนขึ้นคำว่าพหุวัฒนธรรมดนตรีศึกษาในหนังสือ Teaching Music from a Multicultural Perspective ว่าการเรียนดนตรีนั้นเป็นวิธีการเรียนแบบพหุวัฒนธรรมเป็นการเรียนรู้ดนตรีกลุ่มต่างๆที่มีความหลากหลายจะช่วยทำให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองในด้านความรับรู้ ถึงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองและผู้อื่นด้วยการเรียนดังกล่าวนี้จะช่วยให้เขามีความเข้าใจผู้อื่นเรียนรู้และยอมรับความแตกต่างหลากหลายของผู้คน มีความเข้าใจผู้อื่นได้โดยง่ายและเป็นผู้ที่มีใจกว้างนะคะอดทนอดกลั้นต่อความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปเป็นผู้ที่แสดงความคิดเห็นและมีวิธีการที่หลากหลายในการใช้ชีวิตไม่เป็นผู้ที่คับแคบนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าจุดเด่นและแนวทางการสอนพหุวัฒนธรรมดนตรีเพื่อเตรียมพลเมืองโลกนั้นเป็นอย่างไร การสอนดนตรีแบบพหุวัฒนธรรมจะช่วยลดอคติเกี่ยวกับความแตกต่างหลากหลายทางชาติพันธุ์ได้การสอนดนตรีตามแนวคิดพหุวัฒนธรรมนั้นสามารถบูรณาการวิธีการสอนและออกแบบการสอนได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะบูรณาการกับแนวคิดที่เคยมีอยู่เดิมเช่นแนวคิดการสอนดนตรีของดาวโคสแนวคิดการสอนดนตรีของโคไดหรือแนวคิดการสอนดนตรีของออฟซึ่งนิยมใช้โดยทั่วไปนะคะรวมทั้งแนวคิดการสอนเครื่องดนตรีหรือที่เรียกว่า Organology นะคะ การบูรณาการแนวคิดเหล่านี้เข้าไปสู่การออกแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนและการประเมินวิชาดนตรีศึกษาก็สามารถทำได้นะคะและสิ่งสำคัญเลยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเกิดการวางแผนการเรียนรู้ให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนการสอนเปลี่ยนจากการเป็นผู้เรียนแบบตั้งรับที่เราเรียกว่า Passive Learning มาเป็นการเรียนแบบมีส่วนร่วม หรือการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นฐานในการปฏิรูปการออกแบบแผนการสอน ซึ่งสามารถทำได้ในมาตรฐานตัวชี้วัดของการศึกษาไทย โดยไม่กระทบการจัดการเรียนการสอนปกติ และสามารถตอบโจทย์การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทยในส่วนของวิชาดนตรีได้ด้วยค่ะ หากครูมีการปรับตัวในเรื่องปรัชญา แนวคิดการสอนและเห็นคุณค่าดนตรีอันหลากหลายวัฒนธรรมในโลกใบนี้แล้ว ก็จะสามารถก้าวไปพร้อมกับการจัดการศึกษาดนตรีในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก อย่างเช่น อเมริกา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย แคนาดา สิงคโปร์ เป็นต้น และสามารถตอบโจทย์ความสำคัญกับแนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มีการตื่นตัวตลอดเวลา และเน้นการเรียนรู้รายบุคคลสำหรับผู้เรียนตลอดชีวิตจะต้องเปิดโอกาสให้การเรียนรู้ของตนเองและแสวงหาความรู้ใหม่ๆด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้หมายถึงการเรียนรู้ด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวนะคะ อาจเป็นการเรียนแบบร่วมมือ กับผู้อื่นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นแนวทางนี้จึงคิดว่าเหมาะสมต่อการบูรณาการเป็นกิจกรรมสำหรับวิชาดนตรีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดโลกนะคะสำหรับผู้เรียนผ่านกิจกรรมดนตรี สามารถเสริมสร้างทักษะความเป็นพลเมืองทางวัฒนธรรม และพลเมืองโลกได้อีกด้วย วันนี้รายการตามตะวันช่วงมหิดล นัมเบอร์วัน นำเรื่องราวดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ หากท่านมีความสนใจในเรื่องวิธีการสอนพหุวัฒนธรรมดนตรีศึกษา ก็สามารถติดตามได้ในตอนต่อไปถึงวิธีการสอนนั้นนะคะ ทั้งนี้รายการตามตะวันนะคะ จะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกทุกวันพุธ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ